วัวของเพื่อนๆเชื่องไหมคะ วัวของนวลมันมีทั้งตัวเชื่องกับตัวไม่เชื่องนะคะ เมื่อวันก่อนที่แม่กุลเข้ามาเยี่ยมนวลเนาะมาดูวัว แม่กุลก็เลี้ยงวัวมาเป็น 20 ปี แล้วก็ให้เทคนิคดีๆ อย่างหนึ่งมาให้นวลซึ่งนวลเองก็ยังไม่เคยรู้เนาะเลี้ยงวัวมานวลยังไม่เคยรู้ว่า ถ้าเรากั้นใจแล้วถุยน้ำลายใส่หัวเขา แล้วก็จะทำให้วัวเชื่อง แล้วก็พยายามเล่นกับเขาบ่อยๆนะคะ พยายามเล่นกับเขาบ่อยๆ ก็จะทำให้เขาเชื่องกับเราเขาคุ้นกับเราก็จะไม่แห่เนาะวัวไม่แห่วัวก็จะเชื่องเชื่องอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคที่นวลเพิ่งรู้เหมือนกัน <laughs> ก็จะลองทำดูหน่อยซิว่าจะเชื่องไหม <laughs> ลองทำแล้วนะแม่ <laughs> ลองทำดูไม่เห็นเสียหายเลยนะคะ เราไม่รู้เราคนแก่บอกมาก็ลองทำดู <laughs> น่ารักจัง <laughs> แต่ตัวนี้คือแม่เขาเชื่อง แล้วก็ตัวเขาเองก็เชื่องอยู่แล้วอะค่ะ เขาก็เชื่องอย่างนี้นะถ้าตัวที่มันสน <laughs> มันจะเป็นยังไง <laughs> ไปเข้าไปดูสิลูก